สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับสุดยอดปั๊มสระว่ายน้ำอีกตัวหนึ่งครับ Baracuda Hydra+ Series ครับ เป็นปั๊มสระว่ายน้ำ ศูนย์จุดห้า แรงถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า แรงครับ เป็นปั๊ม สำหรับสระว่ายน้ำบ้านครับ สำหรับสระว่ายน้ำที่มีขนาดเล็กถึงขนาดกลางนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มที่ ประหยัดพลังงานนะครับทำงานเวลาทำงานเสียงเงียบมากครับตัวนี้ ปั๊มตัวนี้นะครับเป็นปั๊มที่ performance ดีมากครับตัวนี้มอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์คลาส F นะครับ ตัวนี้มาจากฝั่งออสเตรเลียนะครับ ปั๊มที่มาจากออสเตรเลียครับมีคุณภาพดีครับพร้อมทั้งตัว union ต่างๆทำมาอย่างดีมากนะครับ สามารถเลือกใช้ได้ทั้ง หนึ่งจุดห้า นิ้วหรือ สอง นิ้วนะครับมีมาให้ในกล่องเลยนะครับ มี สอง รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่น ศูนย์จุดห้า แรงม้านะครับ ตัวนี้ ที่ head แปดเมตรนะครับ สามารถสูบได้ที่ flow rate เก้า คิวต่อชั่วโมง ถือว่าได้เยอะนะครับ และอีกรุ่นที่เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า แรงม้านะครับ ตัวนี้สามารถทำ flow rate ได้ที่ สิบสองจุดเก้า คิว ที่ head แปด เมตรนะครับ เป็นปั๊มเล็กที่ทำ head ได้ดีนะครับ เรามาดูขนาด sizing นิดหนึ่งครับ ความยาว หกสิบสองจุดห้า เซนนะครับ ขนาดไม่ได้ใหญ่มากครับ ประหยัดพื้นที่แต่ทรงพลังนะครับตัวนี้ Baracuda Hydra+ Series นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า และก็ ศูนย์จุดห้า แรงนะครับ มี สอง รุ่นด้วยกันนะครับ เป็นปั๊มอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าใช้มากนะครับ มอเตอร์เป็นคลาส F แน่นอนครับตัวนี้ ฉนวนกันความร้อนทนความร้อนได้สูงนะครับ น่าใช้มาก ผลิตจากออสเตรเลียนะครับ ตะกร้าหน้าปั๊มก็แข็งแรงทนทานนะครับ น่าใช้งานนะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ นอกจาก performance ที่ดีแบบนี้ครับ ราคายังไม่ได้แพงนะครับ เหมือนปั๊มออสเตรเลียทั่วไป นะครับ เป็นปั๊มที่ออกแบบมาเพื่อให้นะครับ ราคาสู้ในตลาดได้นะครับ น่าสนใจมากเลยครับ ปั๊มออสเตรเลียที่ราคาประหยัดสุดคุ้มแบบนี้ เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติม ในหน้าเว็บไซต์ winwinpool Shop ได้ครับ บาราคูด้าปั๊ม Hydra+ Series ครับ พร้อมจำหน่ายที่หน้าเว็บไซต์ winwinpool Shop ครับ วันนี้ผมพิชาจากลาไปก่อน สวัสดีครับ